คณะกรรมาธิการการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำของวุฒิสภา นำโดยท่านสังสิทธิ์ พิริยะรังสรรค์ ประธานคณะกรรมาธิการนะครับ เปิ้นก็ได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานและก็แลกเปลี่ยนข้อคิดความเห็นเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการน้ำด้วยนวัตกรรมฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์ ที่เทศบาลตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดละปูนนะครับ โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน นาวาเอกณัฐพงษ์ คชเสนี นายกเทศมนตรีตำบลศรีเตี้ย แล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เปิ้นก็เข้ามาฮ่วมประชุมนำเสนอข้อมูลด้านต่างๆ อย่างรอบด้านตวยกั๋นนะครับ
ที่ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะครับ ท่านอาจารย์สังสิทธิ์ รัตนะนะครับ ที่จะได้มาในพื้นที่จังหวัดลำพูน พื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งนะครับ ตำบลศรีเตี้ยนะครับ ซึ่งท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านก็มีความมุ่งมั่นนะครับ เราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตลอดในเรื่องของการสร้างฝายแกนชะลอซีเมนต์นะครับ และท่านก็มาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลศรีเตี้ยได้พักเดียว แต่ก็ได้มีการพัฒนาตำบลศรีเตี้ยไปได้รุดหน้ามากนะครับ
ก็ที่ประชุมก็ได้หาข้อสรุปร่วมกันว่าในการทำฝายแกนดินซีเมนต์นั้นน่ะ หนึ่ง เราให้ใช้นวัตกรรม
ครับ
ให้ใช้นวัตกรรมซึ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ สัดส่วนใครมีพื้นน้ำที่กว้างกว่า ใหญ่กว่า เล็กกว่า ไปย่อไปขยายเอาเองนะครับ ตามรูปแบบนวัตกรรมที่เราทำกันขึ้นมา สอง ก็คือเรื่องวิศวกรที่จะให้การรับรองแบบฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยจะไม่มีวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างในทางน้ำอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทางคณะกรรมาธิการนี้รับปากเราว่าจะเซ็นรับรองแบบให้ จะมีวิศวกรมาเซ็นรับรองแบบให้เรา ประเด็นที่ 3 เรื่องการขออนุญาตต่อกรมเจ้าท่าเนี่ยนะครับ ทางท่านอาจารย์สังสิทธิ์ พิริยะรังสรรค์เนี่ย ท่านรับปากว่าท่านจะดำเนินการประสานกับกรมเจ้าท่าให้นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นท่านเมื่อสักครู่นี้ท่านได้โทรศัพท์คุยกันนะครับว่า
ครับ
กับรองอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับว่าฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยเป็นลักษณะของการทำฝายชั่วคราว
ครับ
ไม่ใช่ฝายถาวร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด ส่วนราชการใด หรือใครก็ตามที่ประสงค์จะทำฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์เนี่ยสามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ก็มีความมั่นใจแล้วว่าถ้าในพื้นที่ใดที่ต้องขออนุญาตต่อกรมเจ้าท่า ก็สามารถที่จะยื่นขออนุญาตได้เลย แล้วก็กรมเจ้าท่าก็จะเห็นในแนวทางเดียวกันว่าเป็นฝายชั่วคราว
ครับ
ครับผม
อ๋อ แล้วทางจังหวัดลำพูน ทางท่านผู้ว่ามีข้อคิดเห็นในส่วนนี้ยังไงบ้างครับ
คือในส่วนของทางจังหวัดลำพูนเองเนี่ย ท่าน วรยุทธ์นวรัตน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับ ท่านก็ เตรียมที่จะให้การสนับสนุน
ครับ
งบประมาณในการจัดทำซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านคุยให้ฟังว่าเดิมทีเนี่ยผมได้รับข่าวว่าท่านจะให้ฝายแกนดีซีเมนต์เนี่ย20 ตัว
ครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อสักครู่นี้ในห้องประชุมท่านบอกว่าท่านจำตัวเลขผิดท่านจะให้29 ตัว
อื
นะครับท่านจะประเดิมให้29
ม
ตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ผมฟังแล้วผมก็ทำให้เกิดความอุ่นใจในระดับหนึ่งว่า พี่น้องประชาชนในจังหวัดลำพูนเราเนี่ยนะครับ ก็จะได้น้ำคืนสู่ลำน้ำจะได้ความชุ่มชื้นคืนสู่ผิวดินนะครับเพราะลำพูนเราเป็นเมืองเกษตรเพราะนั้นเราต้องการน้ำเราต้องการความชุ่มชื้นในระดับผิวหน้าดินนะครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้ววันนี้ท่านนายกพาคณะมาเที่ยวชมสวนอินทผลัมส่วนนี้มีส่วนเชื่อมโยงกันยังไงบ้างครับ
อ๋อก็จะชี้ให้เห็นนะครับว่าอินทผลัมที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยท่านลองดูนะครับ
ครับ ครับ
อินทผลัมนี่อายุเพียง3 ปีเองนะครับ
อืม 3 ปีเหรอ
แต่ว่าให้ผลผลิตได้ขนาดนี้ เกิดจากอะไรครับท่านดูในบ่อน้ำนะครับ
อ๋อ ครับผม
มีแหล่งน้ำ
อืม
นะครับเกษตรหัวใจของการเกษตรเลยก็คือน้ำ
ครับ
ถ้าคุณจะมีวิธีการ ดูแลรักษาอย่างไรมีนวัตกรรมอะไรมาก็ตามถ้าคุณไม่มีน้ำซะแล้วเนี่ยเกษตรคุณทำไม่ได้เลย
อืม ครับ
นะครับ
อืม
นี่มีแหล่งน้ำทั้งซ้ายขวาตรงนี้ก็มีทั้งขวาก็มี
ครับ อืม
ครับนี่เอกชนทำเอง
ครับ
สร้างแหล่งน้ำเอง
อืม
นะครับเพราะนั้นก็ ผลผลิตอย่างที่เห็น
ครับ
นะครับไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรก็ตาม
อืม
นะครับถ้าท่านมีน้ำน้ำนี่เป็นปัจจัยแรก
ครับ
ที่ในการทำเกษตรต้องมี
ครับ
นะครับ ครับผม
คุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีเตี้ยเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ